ได้ยินข่าวนี้ไหมฮะบุกจับ 4 คลินิกเอาเครื่องสำอางมาฉีดแทนยา หลายคนฟังแล้วคงสงสัยว่าคืออะไรนะ เอาเครื่องสำอางมาฉีดแทนยา เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟัง ฝากกดถูกใจกดแชร์แล้วกดติดตามหมอรัศภูมิแพทย์เฉพาะทางผิวหนังด้วยนะครับ นี่เลยนะข่าวนี้นะฮะบุกจับคลินิกที่เอาเครื่องสำอางมาฉีดแทนยา คราวนี้ไอ้เครื่องสำอางที่มาฉีดแทนยาเนี่ยมันคืออะไร จะบอกงี้ก่อนนะปกติเวลาเขาบริษัทยาเนี่ยจดทะเบียนยาในแต่ละอย่างขึ้นกับอย.เนี่ยก็จะผ่านอย.ในคนละแบบกัน บางตัวผ่านอย.แบบอนุญาตให้เอามาฉีดได้ แต่บางตัวเนี่ยเขาขออย.แบบเป็นเครื่องสำอางเอามาทาไม่ได้เอามาฉีด และรู้หรือไม่ว่ายาที่เราใช้กันอยู่ฉีดกันอยู่ตามคลินิกปัจจุบันในหลาย ๆ ที่เนี่ย เอาเครื่องสำอางมาฉีดแทนยากันเยอะโดยบางทีอ่ะบางคนได้รับไปโดยที่ไม่รู้เลย เดี๋ยวมาดูกันว่า มีอะไรบ้างที่เป็นผ่านแบบเครื่องสำอางแต่เอามาฉีดแทนยากันบนใบหน้าเรา อันที่1 exosome ไม่มี exosome ยี่ห้อไหน ที่ผ่านแบบฉีดนะฮะทุกอันถ้าจะผ่านก็คือผ่านแบบเอามาทาเท่านั้นเองไม่มีอันไหนที่ผ่านแบบฉีดเลย อันที่2ก็คือยาฉีดสลายไขมัน ปัจจุบันยาฉีดสลายไขมันของเมืองไทยทุกตัว เป็นแบบเครื่องสำอางหมดเลยคือเอามาเป็นจดทะเบียนแบบทา ไม่ได้เอามาแบบฉีดนะครับ และตัวที่3ก็คือพวกเมโสหน้าใสต่างๆ อันนี้โดยส่วนใหญ่ 99% เป็นผ่านอย.แบบเอามาทาไม่ใช่เอามาเป็นแบบฉีดนะครับ และตัวที่4ก็คือ สารที่กระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจนบางยี่ห้อต้องบอกฮะบางยี่ห้อไม่ใช่ทุกยี่ห้อนะ ได้แก่พวก PLLA หรือ PCL บางยี่ห้อ อันนั้นเนี่ยเขาผ่านอย.แบบทาไม่ใช่แบบฉีดครับ ใครเคยไปฉีดตัวไหนมาบ้าง หรือมีข้อสงสัยคอมเมนต์ถามหมอมาได้นะครับ ฝากกดถูกใจกดแชร์ด้วยนะครับ